ที่นี่ใช่ไหม
พี่มาผู้เดียวป่ะครับ
มาคนเดียวตลอดแหละ
แม่นบ่เห็นมา
รอบสองมากับอ๋อน้องสาวมาคนเดียว
คนเดียว
พรุ่งนี้มาขายผลไม้อยู่ใช่ไหมคะ
จ้ามาค่ะ ไปกลับบ้านเท่านี้ไปบ่ได้แล้ว
กลับบ้านไหม
เดี๋ยวให้พ่อบุตรเอามาส่ง
ไป
ตัง <laughs> โอ้ยมาหาพี่บัวแต่มาบ่หอด มา เข้าไปไม่ได้นี่มันวนกันอยู่นี่ <laughs> ตังก็ว่าอยากย่าง
ไป
<laughs> ไปเถอะนี่
ไปได้แล้ว
ไปได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวให้พ่อวุฒิเอามาส่งนะคะอ้อย โอ้ย
ยังแบบนี้
ไปเลยเจ้าผ้ามีตังเรียนประหลุด ผู้ใดบ่ไปก็สร้างเด้อเท่านี้
ปล่อยเลย
ผู้ใดบ่อยากไปก็บ่ต้องไป <laughs> โอ้ย
พวกจักยังดอกโดไปยังเดียวที่แดน ไป เออมาเด้อมาเด้อพอจะได้
เจ้าของเขาสิดาได้มา
โอ้ยไปบ่อ้อยก็ไปบ่ฮอด
<laughs>
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
นั่นลักหญ้าเขาอีก โอ้หอบหญ้าพี่บัวมาหยัง สิหอบหญ้าพี่บัวมาหยังเนี่ยล่ะ โอ้ย
มา
ไปเห็น
บ้านที่คือ ไปบ่ฮอดเขาซ้ำ ตำใส่ตำหัวอยู่เนาะ ไปย่างตกไป
ไปโลดไปโลดพ่ออูดบ่ต้องสนใจเด็กหน่อย เด็กหน่อยขี้ดื้อพาตังไปโลด
มาเอา
<laughs> ไงงอง
ย่างวัดที่ไหน
นั่น หอบเอาทำแม่ไปกินบ้านนั่น <laughs>
เอายานะน้ำ ไป
เก็บได้หญ้ากลางทางไป
ได้ไม่
เออเอาไปกินบ้านเร็ว
ไปไปไป ไปไปฝากแม่ฝากแม่
<laughs>
มามามา
ยกวะยกวะเออ โอ้
ลงลงลง
ย
โอ้โหวิ่งขนาดเลย ไปเฮาตังเฮาเรียก
<laughs> โอ้ย เอาเอาโอ้ยชุดเปิดหน้าเปิดหลังเท่านั้นรุดแล้ว โอ้ยเบิ่งสิเหยียบชนแล้วนั่นน่ะเจ้า ชุดสิขาดนะ ไปแล้ว
มามา
กระโปรงหลุดแล้ว เอ้
โอ้เซ็งหุ่มเลยเนาะ
ย เน่
เฮ้ยเฮ้ย
เน่
โอ้ยมา
เดือดร้อนต้นกล้วยอีก
เข้าบ้านมา พบกัน รอดปลอดภัยปลอดภัยแล้วไป ไปปลอดภัยแล้ว มามา ไม่ต้องไป
โอ้ย
มา
เอาพี่น้องมุนอุ้ยปุย
พี่ยังก็ว่า
จักเคยก็จำไม่ได้
ที่ไหนลอตเตอรี่ไหม
โอ้นี่นะคนนี้นะ ที่เพิ่นมาหลายๆคนว่าหันน่ะนะ
เออ อย่างน้อย
เพิ่นซื้อหยังเนาะ
พินิจบ่พินิจ โอ้ย คุณขายลอตเตอรี่
คนเพิ่นขายลอตเตอรี่ว่าหัน
เออมา ไปออนไลน์น่ะ
โอ้ซื้อเพิ่นคืออันนั้นตัวคือญี่ปุ่นนั่นแหมซื้อหยังก็ซากุโอ้ยบ่แม่น
มา อย่าดื้อ มานี่ ถูกแล้ว
<laughs> ถึงบ้านแล้วนะคะ ได้ยามมากินพร้อมข้างทาง เดี๋ยวให้พ่อวุฒิเอาไปส่งนะคะ ไปบ่ได้ดอก ลูกสาว ว่าสิใส่รถไป มุนอุยปุย
สาวเพิ่นกันหมู่อยู่ เจ็บเมื่อยบ่
หืม ตังเมื่อยเลยติ ตังไปทางไหน
โอ้ย
เขาไปหาพี่บัวเขาไปบ่ได้ <laughs> โอ้ย
เอา อยู่นี่ละลงไป
ตังนอนเองเลงเลยพุ่นตังเมื่อยแห้ง หมดสภาพเลยปูนอยู่ทางใต้พุ่น เดี๋ยวจะไปดูคุณนายนะคะ คุณนายพาอุ้มมา เมื่อยจนว่าคุณนายว่า นู่นนะคะ คุณนาย <laughs> เฮ้ย ตาลิบลีลิบลีเมื่อยแห้ง บ่ไหวแล้ว
ลบกับอุ้ม
คุณนายว่าบ่ไหวแล้ว อุ้มเอ้ย เอา คุณชายก็ไปนอนคือกันเมื่อย เฮ้ย เมื่อยแห้ง ขอบคุณ โครงการโคชอาณาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ